าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง
ทนรอทนฟังต่อไปนะครับ ตามสบาย
ถ้าไม่อยากรอนานขนาดนั้น แถมสะดวกพกพาง่าย ใช้เจลล้างมือ King Stella Hand Sanitizer สิ ทั้งหอม มือนุ่ม ชุ่มชื่น แอลกอฮอล์ 70%ชัวร์โควิดมาการ์ดอย่าตก เจลล้างมือ King Stella Hand Sanitizer with Aloe Vera Extract ของ King Stella
96.5 FM คลื่นความคิด และเครือข่ายวิทยุอสมท ทั่วประเทศ เสนอรายการ Thinking Network เจาะกลยุทธ์การตลาด สร้างเครือข่าย ต่อยอดธุรกิจ โดยธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัย และปรัชญาอรเอก
สนับสนุนโดย เติมน้ำมันบางจาก High Premium Diesel S B7 หรือ E20S Evo ทุก 600 บาท รับฟรีน้ำดื่ม 1.5 ลิตร 2 ขวด มูลค่า 30 บาท 1 มกราคมถึง 31 มีนาคม 64 ณ ปั๊มที่ร่วมรายการ และ
เพียว เครื่องกรองน้ำต้องเพียว ถ้าดื่มน้ำต้องเพียว ผ่านเครื่องกรองน้ำจากเพียว เครื่องกรองน้ำต้องเพียว
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับและสวัสดีคุณฟิวครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับแม้หายหน้าหายตาจะไม่ได้ยินเสียงไม่ได้เจอกันนานมาก
ก็ขอต้อนรับคุณฟิวนะฮะ
ครับ
ปรัชญาอ่อนเอกนะฮะ
ครับผม
หายหน้าไปสัก2 ปีได้ไหม
จ้าสองปีแล้ว2 ปีพอดีอาจารย์
ไม่น่าเชื่อนะเร็วมากนะ
ใช่เร็วจริงๆอาจารย์
นะฮะ ทีนี้ก็ดีช่องวันก็ปล่อยให้ออกมา จัดได้นะ
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่
เปลี่ยนนโยบาย ซึ่งจริงๆก็ไม่ควรจะไปบล็อกนะ
ครับ อืมครับ
เปลี่ยนอย่างเงี้ยดีละคุณฟิวเองนี่ก็ มีอีกรายการหนึ่งนะทุกวันอาทิตย์นะ
ครับ Digital Digest ใช
นะฮะ
่
ก็ผมก็เคยดูในนี่แหละดูใน
อ๋อ ครับแอป
ผมดูใน YouTube ผมเป็นสมาชิกของเนี่ย
อ๋อครับครับ
FM 96.5 เนี่ย
อ๋อ
ท่านผู้ฟังก็เปิดเข้าไปดูก็ได้นะแล้วก็กด subscribe นะฮะ
ครับ ครับ
ช่องผมเองก็มีของผมก็
ใช่ใช่
ธัญวัฒน์ตีแตกชื่อภาษาไทยเข้าไปนะฮะ
ครับ
ทีนี้เนี่ย ก็จะคุยกับท่านผู้ฟังคือมันมีเรื่องหนึ่งนะอันนี้มันก็แปลกนะ
อืม
มันมีคนอยู่2 คนเนี่ย
ครับ
อยู่คนละซีกโลกนะฮะ
อืม
แต่ว่าเกิดในปีเดียวกัน อยู่คนละซีกโลก
อืม
นะฮะ แล้วก็ทำธุรกิจ อย่างเดียวกัน นะฮะ
อย่างเดียวกันด้วย
แล้วก็เผชิญแรงกดดันจากอำนาจรัฐเหมือนกัน
อ๋อเริ่มจะเดาออกแล้วว่าใครกับใคร
นะฮะ นะฮะก็คือคนหนึ่งเนี่ยอยู่ใน
ครับ
อเมริกาเนี่ยก็คือคุณเจฟเบโซส
อืม อเมซอนใหญ่โตมโหฬารมาก
ก็คือคนหนึ่งก็รวยที่สุดในอเมริกาอีกคนหนึ่งก็รวยที่สุดในประเทศจีน
ครับแจ็คหม่า
แจ็คหม่าคือสองคนนี้
เออ ครับ
เป็นคนที่เกิดปีเดียวกันนะคือปีมังกร
อ๋อเหรอครับ
เปิดปี2507นะ
เออ
ปีเดียวกับอดีตนายกอภิสิทธิ์
อ๋อ
แล้วก็ปีเดียวกับ ตอนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ คือบริสจอนสัน
อ๋อก็เกิดปีนี้เหมือนกันเพราะเป็นเพื่อนร่วมคลาสกับของคุณอภิสิทธิ์นี่ครับใช่ไหม
แล้วก็ปีนี้เป็นปี baby boomer ปีสุดท้ายด้วยนะ
อืมครับ
baby boomer เนี่ย ก็เกิดตั้งแต่ปี2489ซึ่งคนแรกที่เกิดเนี่ยก็คือโดนัลด์ทรัมป์นี่ไง
ครับ
โดนัลด์ทรัมป์เกิด2489
อ๋อโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังถือเป็น baby boomer อยู่
โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็น baby boomer คนแรก
ครับ
ก็คือหลังสงครามโลกที่2มัน2488ใช่ไหม
ครับ
คือว่ามันปีที่จบใช่ไหมก็
ครับ
เริ่มตั้ง ท้องกันนะ
baby boomer เลย2489เลยเออ
นะฮะโดนัลด์ทรัมป์นี่คนแรกแล้วก็คนสุดท้ายนี่ก็คือเนี่ยแจ็คหม่า
ครับกับเบซอส
แล้วก็ เบซอส
ครับ
อภิสิทธิ์แล้วก็บริสจอนสันนะฮะ
อืมอืมอืม
ทีนี้เนี่ย สองคนนี้ก็ไม่ได้เป็นพ่อค้ามาก่อน
ครับ
นะฮะตัวแจ็คหม่าเนี่ยก็เป็นครูนะฮะ
อืม
แล้วก็มาอเมริกาแล้วก็ไปเห็นอเมริกา กำลังเจริญเรื่องอินเทอร์เน็ตแล้วก็เข้าไปนะอันนี้เอาทำธุรกิจอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วตอนหลังก็ไปเป็นอาลีบาบาอะไรพวกนี้นะฮะแอนเอิร์นอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ อืมอืม
ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นนักไฟแนนซ์นะคุณเจฟเบโซสเนี่ย
ครับ เบซอสนะเออ
เป็นนักไฟแนนซ์แล้วก็เห็นไอ้ เขาเรียกว่าศักยภาพของอินเทอร์เน็ต
อืม
แล้วก็จะเริ่มอะไรดีก็เริ่มที่ขายหนังสือก่อน
ใช่เพราะตอนแรกจำได้ว่าอเมซอนยุคแรกเนี่ยคือเน้นแต่ขายหนังสือโดยเฉพาะเลยเป็นร้านหนังสือ100%เลยแหละ
ครับ แล้วก็เนี่ยแล้วตอนหลังก็
อืม
เนี่ยคนก็อยากให้ขายโน่นขายนี้ก็เลยขายทุกอย่าง
ครับ
นะมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งออกมาชื่อ Every Store อ่ะ
Every store ทุกๆร้านอย่างนี้แหละครับ
ในทุกร้านเป็นทุกร้านเลยนะเป็น
ครับ
หนังสือ เกี่ยวกับไอ้คุณอเมซอนเนี่ยเป็นเล่มแรกนะอันนี้ก็หลายปีมาแล้วตอนหลังก็จะออกมาเยอะแยะเลยติ้งและอเมซอนเบโซสโนมิก
อ๋อ ครับ
เบโซส
อืม
letter เยอะแยะเลยมีเป็น10เล่มเลย
ครับ
นะก็จะมีเหมือนกันอันเนี้ยเกี่ยวกับอาลีบาบาแจ็คหม่าเนี่ยมีโอ้เยอะแยะเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ ตัว เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยก็รวยที่สุดในอเมริกานะฮะของจีนนี่ผัดกันนะ
อืม ครับ
ไอ้เจฟเบโซสเนี่ยก็เพิ่งจะขึ้นมารวยอันดับหนึ่งใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับ
แล้วก็ อันเนี้ยโดนัลด์ทรัมป์เองก็บี้ นะบี้ตัวอเมซอน
อืม
นะบี้ตัวอเมซอนนะฮะ
ครับ
แล้วก็ ว่าเนี่ยไปบี้ไปเอาเปรียบคนอื่นใช้ประโยชน์จาก เนี่ยไปรษณีย์ของอเมริกาอะไรเงี้ยนะอเมซอนนี่เป็นบริษัทที่จ้างล็อบบี้ยิสต์มากที่สุดเลยนะ
<laughs> อ๋อจริงเหรอครับอาจารย์
เนี่ยในรอบหลาย
เขายังต้องใช้ล็อบบี้ยิสต์อยู่อีกเหรอเพราะคนยังไงก็ต้องช็อปไหม
ล็อบบี้ยิสต์เนี่ยต้องไปให้การกับคณะกรรมาธิการในสภา
ครับ
ทรัมป์เนี่ย attack ผ่าน Twitter เงี้ย
อืม
ส่วนแจ็คหม่านี่ก็รายงานไปหลายครั้งแล้วว่าเนี่ยประธานาธิบดีว่ากันว่านะก็ทางสำนักข่าวจีนเขาก็ไม่ได้ออกมายอมรับ
ครับ
Wall Street Journal ก็ว่ากันว่าท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยลงมาดูแลแจ็คหม่าเองเลย
คือไม่ได้ happy มากขนาดนั้นเพราะพักหลังดูเหมือนแจ็คหม่าแบบโตเร็วเกินไป
ก็คือลงมาดูแลเนี่ยแจ็คหม่าออกไป
ครับ
ไอ้พูดวิพากษ์วิจารณ์อำนาจรัฐ
เออเออเออครับ
เมื่อประมาณสัก ตุลาปีที่แล้วนะฮะ
แล้วก็หายไปนานเลยแล้วก็เพิ่งโผล่กลับมาเมื่ออาทิตย์ก่อนนะใช่ไหมอาจารย์
คือจากนั้นเนี่ยแล้วก็เขาจะเข้าตลาดเนี่ยคือจะเข้าตลาดในเนี่ยในจีนแล้วก็ในฮ่องกงเนี่ยก็เลยโดนบล็อก
ครับ
แล้วจากนั้นก็บี้เนี่ยนะฮะและให้
อืม
ตอนหลังก็คือ รัฐบาลเขาจะไปซื้อหุ้นใหญ่ใน อันเนี้ยบริษัทแอนอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
ครับ
อันเนี้ยแล้วก็หายหน้าหายตาไปอย่างที่ฟิวว่าเนี่ยแล้วก็เพิ่งจะ
อืมอืม
ออกทางวิดีโอมาเมื่อไม่นานนี้แล้วก็หายไปแล้ว
ใช่ใช่แล้วก็หายไปอีกแล้วโดนบี้เยอะมากจนเหมือนกับต้องออกมาเป็นพิธีอะประมาณอย่างเงี้ยว่ายังอยู่นะเออ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ตัวแจ็คหม่าเนี่ยเมื่อสัก2 ปีที่แล้วเนี่ยก็โดนไม่รู้มีคนบอกว่าโดนบีบให้ออกให้ลงจากตำแหน่ง
อ๋อตอนที่ลงจากตอนเออใช่มันมีข่าวลือนี่ใช่ไหมอาจารย์ตอนนั้นใช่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 
โดนบีบ ก็คือปกติเนี่ย มันก็ไม่ค่อยลงหรอกเพราะว่าเจ้าของมันก็ดูแลนะเหลินเจิ้งเฟยก็80แล้วมั้ง
ครับ
ต้องดูแลหัวเว่ยอะไรพวกนี้หรือว่าโพนี่มาก็ดูแลเนี้ยแต่ว่าแจ็คหม่าเนี่ยเพิ่งตอนที่ดุลงเนี่ยคือเพิ่ง55ตอนนี้ก็เพิ่ง57เนี่ยนะฮะ
อืมอืม ครับ ครับ 57เองอืม
เนี่ยเป็นโดนบี้ออกตอน55ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เนี้ยแล้วก็ดูสิ ตัวเจเบโซนก็จะลงตำแหน่ง ไม่มีใครบี้ด้วย
อืม ไม่มี
ไม่มีใครบี้ใช่ไหมเมื่อ
ก็ เหมือนอยากลงเองมากกว่าไหมอาจารย์
คือผู้นำทางธุรกิจเนี่ยหรือว่า business leader เนี่ยนะ
ครับ ครับ
มันก็มีหลายคนนะที่ ลงจากตำแหน่ง
อืม
นะตัวที่เรียกว่าเป็น chairman และก็เป็น CEO
ครับ
คือบางคนก็จะลงจากตำแหน่ง CEO แต่ว่ายังเป็น chairman อยู่ เอาในประเทศไทยเนี่ย
อืมอืม
นะคนที่เป็นที่เรียกว่าไทคูนนะก็คือคนที่เป็นนักธุรกิจใหญ่เนี่ยคุณธนินท์
ครับ
เจียรวนนท์เนี่ย
ครับก็เป็นท่านประธานอืม
เคยประกาศนะ ท่านประธานเนี่ยเคยประกาศนะว่าปี
ครับ
40 เนี่ยจะลงตำแหน่งนะ
อ๋ออ๋อเคยประกาศตอนก่อนปี40ทีหนึ่งแล้ว
ท่านประธานเนี่ยเคยบอกนะเพราะว่าตอนนั้นจะขาย60ไง ซึ่ง
ครับ
40นี่จะ60หรือไงเนี่ย
อืม
คือท่านประธานบอกจะลงตำแหน่ง60แล้วก็จะดัน
อืม ครับ
เนี่ยคุณ ลูกขึ้นมาแทนใช่ไหม
เออลูกชายใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเนี่ยก็คือมันเกิดวิกฤต 40 ไง
ครับ
ก็ไม่ได้ก็ต้องรันมาจนกระทั่งเพิ่งจะวางมือ ไอ้จากที่เรียกว่า day to day ไปเมื่อสัก 2-3 ปีนี่เองไหมใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าท่านประธานเท่าที่ผมทราบก็ยังมีเหมือน day to day ก็คือพวกงานไปดูเป็นเบื้องหลังแทนดูเป็นภาพนโยบายภาพรวมแทนแล้วก็ยังมีการพูดถึงต้อนรับเหล่าบรรดาแบบ พนักงานใหม่ๆหรือระดับผู้บริหารยังคอยให้นโยบายอยู่ตลอดนะครับเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ก็คื อ make a important decision นะฮะ
อ่าใช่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 
ก็คือทำดีลทำอะไร behind the scene น่ะแล้วก็
ครับ
ที่ให้สัมภาษณ์ก็คือไปดูแลที่เขาใหญ่
ครับ
รับเด็กอะไรพวกนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
คุณชาตรีโสพลพนิษฐ์เนี่ยก็ตอนแรกก็จะวางมือนะฮะเหมือนกันแต่ดันคุณชาติสิริ
ครับ
แต่ว่าเจอ 40 ก็วางมือไม่ได้ไง
ไม่ใช่ว่าตอน40นี่มันแบงค์ทุกแบงค์ก็เหนื่อยกันหมดแล้วครับ
ใช่ไหม อย่างคือหลายคนก็เป็นแบบนี้ในอเมริกาเนี่ยมันก็จะมีคนที่วางมือนะฮะ คือบริษัทเนี่ยมันแค่ว่าคือก็มันไม่อยากทำมันต้องบริหารทุกวันอยู่แล้วนะ ก็คือตัว
ครับ
ไมเคิลเดลเนี่ย อันนี้ก็วางมือนะฮะเมื่อสัก
ไมเคิลเบล ครับ
10 กว่าปีที่แล้วนะ
อืม
แล้วก็พอวางว่า เศรษฐกิจ ไอ้ธุรกิจมันเปลี่ยนไง
ครับ
คอมพิวเตอร์มันมีธุรกิจคอมพิวเตอร์มันเปลี่ยน
อืมอืมอืม
แล้วก็ไอ้คนที่ขึ้นมาเป็น CEO ของเดลเนี่ยมันดูแลไม่ได้ไอ้ไมเคิลเดลก็ต้องกลับมาอีกรอบหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วก็ไมเคิลเดลกลับมาเนี่ยก็เอาบริษัทออกนอกตลาดใช่ไหมฮะ
ครับ
อีกบริษัทหนึ่งเนี่ยที่คิดว่าโอเคแล้วเนี่ยนะฮะเมื่อสัก
อืมอืม
10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยก็ออกจากตำแหน่งเหมือนกันจากตำแหน่ง
ครับ
CEO ก็คือ Howard Schultz
บริษัทอะไร อ๋อ Howard Schultz อ่า
Starbucks
ครับ
ก็ลงใช่ไหมก็เลยเป็น chairman ปรากฏว่าโอ้โหบริษัทแย่เลย
อืม <laughs> เหนื่อยเลย
ก็ต้องกลับมาอีก
ค่ะ
นะฮะก็มาเป็น chairman and CEO นะฮะแล้วก็ run ให้ธุรกิจมันโตแล้วเนี่ยอะไรก็ลงตำแหน่งแหละก็ไม่อยู่ทั้งคู่แล้วไม่เป็นทั้ง chairman CEO
ครับ
นะแต่ว่าตัวเนี้ย เจฟ เบโซสเนี่ยก็คือคนก็เซอร์ไพรส์
ใช่เพราะเซอร์ไพรส์ตลาดมากนะตอนที่เขาประกาศเนี่ย
นะฮะ ครับเป็นเรียกว่าเป็นไม่รู้ข่าวโทรทัศน์คุณอ่านบอกก็ไม่รู้นะ
เมื่อช่องผมไม่ค่อยมีข่าวเรื่องอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
หรืออ่านแต่มะตูม
<laughs> ช่องผมจะเน้นข่าวสไตล์อย่างนั้นมากกว่าอาจารย์
นะฮะเล่นข่าวแบบแข่งกับไอ้ช่อง
ใช่ใช่ใช่ แมสแมส
เรียกว่าลุงพลใช่ไหม
ข่าวแมสหน่อย ลุงพลผมไม่ค่อยเล่นลุงพลผมไม่ค่อยเล่นลุงพลผมค่อยๆหนีออกมา
เพราะว่า ไอ้ช่องอมรินทร์เล่นใช่ไหม
ใช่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 
ไอ้ช่องอมรินทร์เนี่ยพูดถึงแล้วลุงพลจะไปจัดการนักข่าวช่องอมรินทร์ได้ไงก็ไม่รู้ตลกดีนะ
เออตอนนั้นก็ตลกทุกคนก็ยังงงเหมือนกันว่าอ้าวก็อมรินทร์เป็นคนปั้นเป็นคนบิ้วมาเต็มที่ไม่ใช่เหรอทำไมอยู่ดีๆคุณไปทะเลาะกันล่ะเกิดอะไรขึ้นก็ยังอยากรู้อยู่เลยว่ามันมีอะไรกันแน่
แต่ว่าถ้าไม่ทะเลาะกันคำนั้นนี่ก็ไม่เป็นข่าวนะลุงพลก็หายนะ
ใช่ใช่แต่มันก็ครับ
ผมยังคิดเลยว่าเอ๊ะ อันนี้หรือเปล่าเนี่ยต้องการเป็นข่าวเปล่า
อ๋อแต่กลับกลายเป็นว่าเขาโดนหลายคดีเลยนะอาจารย์
ก็เนี่ยทั้งหมอปลาเอ่ยนายสงกรานต์เอ่ยอะไรเอ่ยในทำนองนี้
โดนแหลกเลยอ่ะ ใช่ ใช่ โอ้ยโดนจองกฐินกันเยอะเลยอะครับตอนเนี้ย
นะกรณีลุงพลเนี่ยเดี๋ยวต้องพูดไอ้ลุงพลท่านหน่อยแล้วกันนะ
สักหน่อยสักหน่อยเดี๋ยวค่อยกลับไปเดี๋ยวค่อยกลับ
เดี๋ยวกลับมาเจฟเบโซสนะ
เกษียณเออครับ
คือตอนนี้ที่ดังๆเนี่ยก็มีมะตูมมีลุงพลมีกะละแม
อืม ครับ <laughs> อ่าใช่
ดังๆเนี่ยก็มีประมาณ3คนนะฮะ
ครับ
เรามะตูมก็รู้แล้วบอกกันมาโน่นนี่อะไรพวกนี้มะตูมก็คือ
อืม
วางตัวไม่ถูกอ่ะ
ใช่ใช่วันนี้ก็ออกมาขอโทษทุกอย่างแล้ว
ก็คือ ใช่ไหมอันนี้คุณเองก็ต้องเก็บตัวหยุดเก็บตัวยังเลิกเพิ่งเลิกเก็บตัวใช่ไหม
เออ ครบละครบละ ครบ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 14 วันตรงตรวจอะไรรอบสองเรียบร้อยครับ
ใช่ไหมไป
ครับ
ระหว่าง14วันนี้ไปร้านกาแฟอะไรบ้างเปล่า
ไม่มีก็มีเฉพาะไปทำงานแล้วกลับบ้านอะไรอย่างนี้ครับแวะกินข้าวเร็วๆแล้วกลับเลยเลยอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีนะ เอาไอ ออกมา 14วันนี้ต้องไปไหนไม่ได้ดิอยู่ในห้องดิ
ปอจากผมไม่ใช่เสี่ยงสูงครับผมเป็นแบบเสี่ยงเสี่ยงแบบ
อ๋อ
step 3อะไรอย่างนี้เลยอาจารย์
โอเค
ใช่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 
นะฮะ ก็คือใช้ช่างแต่งหน้าคนเดียวกัน
ใช่แต่ว่าคนละช่วงเวลาคนละต่างๆนานาแล้วก็ช่างแต่งหน้าเขาก็ตรวจตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับนะฮะ
อืม
แล้วก็เนี่ยกรณีของกาละแมเนี่ย
ครับ
ก็ อันนี้ก็เป็นที่เรียกว่าฮือฮานะ
คือฮาว่าทุกคนสงสัยว่าทำไมจู่ๆคนอย่างพี่คุณกะละแมเนี่ยเขากล้าพูดอย่างนั้นได้ยังไงเลยนะจนทุกคนงงเลยนะว่าทำไมเกิดอะไร
อ่ะนะฮะ สัญญาณของคุณฟิวหายไม่ใช่สัญญาณคุณฟิวหายนะฮะคือโทรศัพท์ผม นะฮะอยู่ๆเนี่ยนะฮะท่านผู้ฟังครับโทรศัพท์ผม มันเกิดอันนั้นขึ้นมานะฮะเดี๋ยวสักครู่นะฮะ โทรศัพท์ผมเนี่ย มัน เรียกว่าอยู่ๆเนี่ยมัน นะเดี๋ยวก็นิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมโทรหาคุณฟิลใหม่คือโทรศัพท์ผมเนี่ย เรียกว่าอยู่ๆมัน reboot อะนะฮะ reboot นะครับ นะฮะ ฟิลเดี๋ยวผมโทรไปหาใหม่เดี๋ยวผมโทรไปหาใหม่ เดี๋ยวผมโทรไปหาใหม่นะฮะแป๊บครับ โอเค นะฮะ ครับกำลังรอคุณฟิลอยู่ นะครับรับน้อยรับน้อยนะฮะ นะครับ เรากำลังคุย กับท่านผู้ฟังนะฮะ คุณฟิลก็ยังไม่รับนะฮะโทรใหม่โทรใหม่โทรใหม่นะครับ รอแป๊บนึงนะครับท่านผู้ฟังครับ นะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะ
ฮัลโหลอาจารย์ได้ยินไหมครับโอเคครับขออภัยครับ
มาละ ปกติโทรไปคุณก็ไม่รับ <laughs> นะฮะ
เครื่องผมมันแปลกๆมันไม่ยอมเด้งขึ้นอ่ะเออ
ครับครับ ผมเนี่ยก็มีปัญหานะอยู่เนี่ยมันก็ไม่เป็นมาก่อนนะอยู่มัน
ดับไปเลยอ่ะ
ไม่ใช่ดับอะอยู่ๆมันรีบูต
อ๋อโอ้ผมตกใจ
มันไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะ
เออ
ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะ
ครับ
สงสัยรับน้องใหม่เว้ย นะฮะหรือว่ามันกลัวกะละแมวะ
<laughs> เออเออ
คือเคสของกะละแมเนี่ยจริงๆผมก็ได้คุย
ครับครับ
กับครูพี่ป๊อปไปพักหนึ่งนะแต่ครูพี่ป๊อปจะไม่เหมือนกับคุณไง
ครับ
สไตล์จัดรายการครูพี่ป๊อปเนี่ยถ้าเป็นฟุตบอลเนี่ยก็สไตล์เล่นมูรินโญ่
อ๋อ
ของคุณก็เป็นเจอร์เก้นคล็อปอะนะ
จะกินขา เขาไม่พูดได้ไหมอาจารย์ผลสกอร์เมื่อคืนเราขอไม่พูดได้ไหมอาจารย์นะเปลี่ยนเรื่อง
ทำไมผมไม่ได้ดูมีเท่าไหร่อ่ะ
แพ้ไป 1-0นี่ไงอาจารย์
เตะใครอ่ะ
เตะกับเอ๊ะเตะกับใครอ่ะแป๊บนึงนะผมยังไม่อยากจะจำเลยตื่นมาตอนเช้าเห็นคะแนนปุ๊บกลับไปนอนต่อเลยดีกว่า เออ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 เตะกับ็
นะฮะ ก สงสัยกลัวมั้งกลัวเห็นแมนยู90ก็เลยกลัวมั้ง
แพ้แพ้ไบรตันอาจารย์
อ๋อ
เออ
ก็ไอ้ไบรตันนี่ก็แปลกนะ มันก็เพิ่งไปชนะไอ้สเปอร์นะ
ใช่
ใช่ไหม
เจอทีมใหญ่เลยชนะตลอดงงไปหมด
แล้วก็มาชนะไอ้เนี้ยมาชนะลิเวอร์พูลนี่ก็จะพ่อแพ้ทีมเล็กนะแพ้เบอร์ลี่ในบ้านอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ โอ้จาน
นะฮะแล้วใช่ไหมแพ้เบอร์ลี่ในบ้านใช่ไหม
ใช่
เอาไอ้ลิเวอร์ไอ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็แพ้ไอ้เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ในบ้านนะ
เออแต่ว่าหลังจากนั้นแมนยูเขาก็ฟอร์มดีมาตลอดเลยอ่ะ
ก็ไม่นะเพราะหลังนั้นแมนยูก็ไปเสมออาร์เซนอลนะ
อ๋อ เออครับใช่ครับใช่ใช่
ก็แล้วแต่ผมรอมูรินโญ่ ถูกไล่ออกก่อนค่อยค่อยกลับไปดูอีกทีหนึ่ง
เออครับ
คือผมว่าคุณบอกผมแค่ว่ามูรินโญ่เนี่ยคล้ายโดนัลด์ทรัมป์
อืม
คือสองคน
บูรินโญ่เลยเหรอครับคล้ายๆโดนัลด์ทรัมป์
คล้ายๆโดนัลด์ทรัมป์มีลักษณะเป็นลักษณะบางคนก็เรียกว่าเป็นโดนัลด์ทรัมป์แห่งวงการฟุตบอลนะฮะ
จริงเหรอ
ก็คืออีโก้
เพิ่งเคยได้ยิน
ก็คืออยู่กับอีโก้อยู่กับชัยชนะแล้วก็
อ๋อเหรอครับ
เรียกว่าเนี่ยพยายามใช้แสดงอำนาจอะไรทำนองนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับมาอันนี้ดีกว่า
ครับเออ ครับครับ
กรณีของคุณกะละแมเนี่ย
อืม
มันเป็น เรื่องที่แบบ ผมก็งงนะ ว่าทำไมเนี่ยแกไปได้ถึงขนาดนี้
ใช่ทุกคนก็งงทุกคนในห้องข่าวก็คุยกันเฮ้ยทำไมพี่เขาไปไกลได้ถึงขนาดนี้
เนาะ
แล้วได้ข่าวมาว่าอย่างนี้ว่ายังมีสต็อกเหลืออยู่เยอะมากซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่าพี่เขาจะสามารถเคลียร์ออกไปได้ยังไงนะตอนนี้เพราะผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ผลตอบรับคนซื้อเยอะขึ้นน้อยลงหรืออะไรยังไงอันนี้ไม่ทราบจริงๆอาจารย์แต่ได้ข่าวว่าสต็อกเหลือเยอะอยู่
คือข่าวออกไปแบบนี้แกจะขายได้เยอะเหรอ
ก็ผมไม่รู้ไงเพราะว่าบางข่าวบางทีอย่างเงี้ยได้ข่าวว่าต่อให้เกิดข่าวอะไรไปกับกลายเป็นว่าขายดีขึ้นก็มีเนี่ยฮะผมก็เลยไม่ทราบกรณีนี้เหมือนกันอันนี้ไม่รู้จริง
ไม่นะผมว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นแบบ
ๆเพราะ
ผมว่าไอ้ข่าวที่แล้วเนี่ยที่มันกะละแมเจอไป7 คดีเนี่ยมันเงียบไง
อ๋อ
แต่คราวนี้เนี่ยคดีที่8 เนี่ยมันหนักหนาสาหัสไงเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นยาครอบจักรวาลไง
ครับ ใช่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 
นะเอาประเภทที่ว่าเฮ้ย ทะเลาะกับสามีมานี่กินเอกอาหารเสริมนี่หายนะอยู่ๆดีเลยอะ
เขามีเคลมอันนี้ด้วยเหรอ
ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยมีเนี่ยก็มี
<laughs>
ไลฟ์เนี่ย ก็บอกเนี่ยมีอยู่คนหนึ่งทะเลาะแล้วก็ไปกินเสร็จแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสเลยกลับมาคืนดีอะไรเงี้ย
โอ้โหอันนี้ยาหมอมียังทำไม่ได้เลยนะอาจารย์
มีเยอะแยะเลยเรื่องแก้โควิดเอ้ยมะเร็งอะไรเงี้ยมันเยอะเนี่ยอันนี้ก็เป็นกะละแมตอนนี้ก็เงียบไปหน่อยละนะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
แม้แต่กะละแมเนี่ยประเด็นเขาไม่เหมือนมะตูมนะ มะตูมเนี่ยล่าสุดเนี่ยมาไลฟ์แล้วก็ขอโทษนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน แบบ ใช่ใช่วันนี้ตอนบ่ายสองก็คือวันพฤหัส
คือมะตูมเนี่ยผมว่ามีคนชี้แนะนะ
ใช่ ผมว่าเขาต้องถึงจุดนั้นแล้วแหละเพราะเขาไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะ
มีคนมาชี้แนะว่าแล้ววิ
เออ
ธีพูดอะไรเงี้ยเหมือนอะไรพวกนี้แต่กะละแมไม่ใช่กะละแมยังไปพูดถึงโรเบิร์ตไอน์สไตน์อยู่เลยนะ
พูดเหรอครับ
เขาบอกว่าโรเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยเขาพูดผิดยังไงจริงๆมันต้องเป็นอัน
อ๋อโรเบิร์ตไอน์สไตน์อัลเบิร์ตมันต้องเป็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์
มัน ต้องเป็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์แต่เขาพูดผิดไง
โรเบิร์ตใช่ใช่ก็เป็นโรเบิร์ตไอน์สไตน์
เขาพูดผิดเป็นโรเบิร์ตไอน์สไตน์ครับว่าทำของใหม่มันก็ต้องโน่นนี่อะไรเงี้ยใช่ไหม อะไรพวกนี้นะตอนนี้เนี่ยมันอันนี้มันก็แปลกส่วนลุงพลนี่ก็เป็น
เออ
แบบว่า คือลุงพลเนี่ยผมเคย ฟังผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะเขาเล่าให้ฟังไม่ใช่เคสลุงพลนะ
ครับ อืมอืม
กรณีลุงพลเนี่ยเป็นเรื่องของคนเนี่ย
ครับ
ที่เรียกว่าดังชั่วข้ามคืน
อืมใช่ใช่
แล้วก็ไม่รู้จะอยู่กับความดังยังไง
อืม
คือปกติอะเวลาคนดังอะสมมติว่าก็ดังแบบออร์แกนิกอะมันก็ค่อยๆดังใช่ไหม
ครับ ครับค่อยๆไปเรื่อย
หรือเหมือนกันเนี่ยเหมือนกับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเหมือนโดนัลด์ทรัมป์เหมือนลุงพลก็คืออยู่ๆเนี่ยขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลยไม่เคยทำมาก่อนเลยอะแล้วไม่รู้แล้วก็ไม่รู้จะใช้อำนาจยังไงคือใช้มั่วซั่วเลย
ๆเออใช่ อืม
นะปกติก็ต้องเป็นสสเป็นสวเป็นผู้ว่าค่อยๆไต่มานะแล้วขึ้นมานะ
เล่นการเมืองมาก่อน
ไอ้นี่อยู่ตูม
หลายๆปีค่อยๆไต่ขึ้นมาเออ
ไอ้นี่อยู่ตูมไม่เกี่ยวเลยขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเลยเนี่ยก็ทีมงานไม่ได้เตรียมแล้วก็แบบทำตามใจตัวเอง
ครับ
ไอ้ลุงพลนี่ก็เป็นชาวบ้านเนี่ย
อืม
แล้ววันดีคืนดีนี่เฮ้ยก็ขึ้นมาแบบ คือดังระดับแบบ ถ้าไม่นับซูเปอร์สตาร์เขาก็ดังแบบพวกดาราธรรมดาด้วยซ้ำอะ
ใช่ใช่ใช่ดังดังมากเลยจาน
มียูทูบเบอร์มาต้อง 3-4 เจ้าอ่ะ
โอ้ยเป็น10แล้วจานตอนเนี้ยตามเขาตลอดเลยคือตอนเนี้ยตรงข้ามบ้านลุงพลเนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือนกระท่อมอ่ะ
ใช่ไหม ฮะ
ให้ยูทูบเบอร์เช่ารายเดือนเลยจาน
ครับครับ
แล้วเขาก็เหมือนกับว่าหน้าที่ของแต่ละวันก็คือมาไลฟ์แบบวันนี้ทำอะไรวันนี้ทำอะไรวันนี้ทำอะไรร้านข้าวของอะไรเต็มไปหมดไปช่วยเขาตัดไม้อะไรเนี่ยโดนข้อหาเรื่องตัดไม้
ตะเคียนใช่ไหมตอนแรกต้องว่าเป็นตะเคียนใช่ไหม
สงวนไปด้วยก็เรื่องนี้แหละ ใช่ใช่ใช่แล้วก็สุดท้ายเป็นไม้มะค่าแต้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปตัดต้นอีกต้นไม้ต้นอื่นอีกแล้วก็ไปไลฟ์ด้วยไปตัดต้นไม้เนี่ยก็โดนไปครับ
ฮะ ครับ เอากินข้าวเอ้ยนอนเอ้ยอะไรเงี้ยคือมันมาถึงขนาดนี้ได้ยังไงคือแบบมันไม่มีปี่มีขลุ่ยอ่ะ
เออ ใช่ ไม่เข้าใจอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่เข้าใจเลย
ต้องไปถามโทรทัศน์สองช่องอ่ะ
<laughs> ใช่ ใช่แล้วถึงจุดนี้ได้ยังไงก็ถึงจุดนี้ได้ยังไง
เฮ้ยไม่แล้วเวลาลุงพลเนี่ย ไปเรียกว่าแย่งไมค์ของนักข่าวช่องอมรินทร์เนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็ตบลงตบไหล่นี่แบบคือสไตล์เขาแบบเป็นดาราทำนะ
เออใช่ใช่ใช่
วิธีการเอาอะไรมาดูหน่อยดิ
เออ
อะไรเงี้ย หรือบอกไม่ให้คุยไม่ให้ถ่ายไม่ให้ถ่ายคุณขออนุญาตยัง
ทำไมแบบนี้ไม่ได้ เออทำไมผมไม่ถ่ายนะคุณไม่อนุญาตได้ผมไม่อนุญาตคุณถ่ายผมได้ยังไงโอ้โหฟังดูแล้วแบบตกใจเลยก่อนหน้านี้ไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
นะอันนี้คือทำแบบตัวเองแบบเป็นซูเปอร์สตาร์เลยนะ
เออ ใช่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 
นะฮะ คือจากคุณเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้อยู่ๆขึ้นมาแล้วก็มันก็อยู่ได้นานด้วยนะตอนนี้ก็ยังไม่หายดังไงนะ
ครับก็จะครบโอ้จะครบปีแล้วนี่อาจารย์ใช่ไหมเออเออ
นึกภาพนะถ้าเป็นหุ้นก็เป็น GameStop อ่ะ
ครับ
หุ้น GameStop อ่ะที่เราจะดูฟังวันอังคารน่ะ
โอ้ยทำพอร์ตผมเละเลยเดือนที่แล้วอ่ะจาก8เหลือ2เลยอ่ะ
อ๋อคุณไปเล่นไอ้พอร์ตเมืองนอกใช่ไหม
เออเออเออคนที่เขาดูเงินให้อะครับเขาก็พอร์ตรวมทั้งหมดนะครับโอ้โหเจ็บปวดรวดร้าว
อ๋อหมายถึงว่าเขาไปลงทุนในต่างประเทศด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
อย่างเงี้ยอย่าง GameStop เนี่ยคือลุงพลน่ะ
ครับ
GameStop ถ้าเป็นคนก็คือลุงพลน่ะนะไม่มีใครรู้จักเลยนะ
เออก่อนหน้านี้ไม่รู้จักจริง
ไม่มีใครรู้จักเลยว่ามันมีหุ้นตัวนี้อยู่ชื่อ GameStop อ่ะ
ๆใช่
แล้ววันดีคืนดีหุ้นเนี่ยไม่กี่เหรียญเนี่ยอยู่ขึ้นไปตูมเลยในเวลาไม่กี่เดือนเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งภายในเวลา1สัปดาห์เนี่ยจากไม่กี่เหรียญเนี่ยขึ้นไป400เหรียญนะนี่ตกมาต่ำเหลือประมาณ90กว่าเหรียญแล้วนะ
ครับ ตูมเลย ครับ
อะไรทำนองนี้แล้วขึ้นใหม่อ่ะเนี่ยแล้วก็โอ้โหแบบ กรณีลุงพลเนี่ยผู้ใหญ่ ท่านหนึ่งเคยบอกว่าเนี่ยไม่รู้จะบริหารความดังกระทันหันยังไง
อืม แต่มันของแบบนี้มันก็สอนไม่ได้ไหมอาจารย์มันก็ไม่มีใครสอนมันก็ต้องเป็น sense ไหมหรือมันต้องยังไงอาจารย์เรื่องอย่างเงี้ย
อย่างกรณีของเนี้ยอย่างกรณีของอ้ำเนี่ยอยู่กับความดังมาตลอดไง
อ่าอ่าใช่ใช่
อ้ำพัชราภาก็รู้ให้คุณจะยังไง
มีผู้จัดการส่วนตัวมีคนจัดคิวมีคนดูมีคน
คุณจะ
brief มีทีมทนายมีทุกอย่างไง
ใช่ไหมคุณควรจะโพสต์ยังไงอ่ะไปลงไปดูแลหมาหรือบางทีก็โพสต์ช่วยคนติดโควิดช่วงนั้นอะไรเงี้ย
ใช่ ครับเออ
บางทีเนี่ยก็ไปโพสต์เอสุภชัยตอนกำลังไม่ควรโพสต์ก็ยังโดนด่าเลยขนาดอ้ำมาคิดดูแล้วกันนะ
<laughs>
แต่มันก็น้อยใช่ไหม
ใช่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 
หรือยังดูอย่างกะละแมเนี่ยที่กะละแมเนี่ยที่ดังมานานนะ
ครับ
ยังไม่รู้เลยว่ากะละแมเนี่ยใช้ความดังไปขนาดนี้ได้ยังไง
อืมหมายความว่ายังไงอาจารย์ใช้ความดังไปขนาดนี้
ก็คือใช้ความดังสุรุ่ยสุร่ายไง
อ๋อ
คือกะละแมเนี่ยคือคนที่เป็นดาราเนี่ย
ครับ
มันเมื่อก่อนเนี่ยมันก็คือเอาตัวเองเนี่ยไปเป็นพรีเซนเตอร์
อืมใช่
เพราะคือดาราเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเอาก่อนที่จะมีโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็เป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหม
ครับ
ก็คือไป endorse แบรนด์นี้แบรนด์นี้อะไรพวกเนี้ยนะแล้วพอมี
อืมอืม
โซเชียลเนี่ยก็ไปถือห้ามั่งไปลงให้มั่งอะไรทำนองเนี้ย
ครับ
แต่ตอนหลังก็เลยเกิดความคิดว่าแล้วกูไปทำให้คนอื่นทำไมวะ
<laughs> ทำไมไม่ขายของตัวเองเลยดีกว่าสร้างแบรนด์ตัวเองเลย
ไม่ขายตัวเองเลย ไม่ขายตัวเองเลยก็เนี้ยกะละแมก็มาขายพอมาขายปุ๊บมันก็มีไลฟ์ใช่ไหมกะละแมก็ไลฟ์นะไลฟ์เนี่ยขายของเนี่ยกับคนทั่วไปก็ไลฟ์เนี่ยแต่คนที่ดังอ่ะมานานอ่ะมันจะมีแฟนคลับอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ ครับ อืม ใช่แค่ตะขอไปบอกอะไรไปนิดนึงคนก็พร้อมซื้อตามทันทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไหมแต่นี้ผมก็ขายดิบขายดีได้ข่าวว่าแบบรวยเป็นขายได้เป็นหลายร้อยเป็นหลักพันอะไรทำนองนี้ใช่ไหม
เป็น ใช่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 ผมก็ได้ข่าวว่าอย่างนั้นเหมือนกันหลักร้อยหลักพัน
แล้วตอนนี้มาถึงขนาดที่ว่าแบบโพสต์ขนาดนี้ได้ยังไงอ่ะหมายถึงว่าไลฟ์ขนาดนี้ได้ยังไงอ่ะ
เออ คือในใจหนึ่งผมก็กำลังคิดอยู่ว่าเพราะเขาคิดว่าการไลฟ์คือการเหมือนกับพูดคุย หรือเปล่าเขาคงไม่คิดว่ามันคือการโฆษณาหรอ แต่พอคนที่แบบ ต้องใช้พื้นที่หน้าจอหรือต้องออกอากาศอย่างเงี้ยเขาจะต้องระวังตลอดเวลาว่าทุกๆสิ่งที่คุณพูดออกไปอ่ะในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์หรือการโพสต์ภาพวิดีโอทุกอย่างอ่ะมันคือมันสามารถเป็นโฆษณาได้ทั้งหมดเลยอ่ะ โอ้
คือจริงๆมันมีต้นทุนไง
ครับ
นะคือจริงๆแล้วเนี่ยดาราเนี่ยมันต้องระวังตั้งแต่เมจิกสกินแล้วนะ
โอ้ใช่เออใช่เมจิกสกินตั้งแต่ตอนนั้นแล้วโอ้ยตอนนั้นก็โดนไปเยอะนะหลายคนนะที่เงียบหายไปอ่ะ
ตั้งแต่เมจิกสกินนะ คือ เมจิกสกินนี่ก็ยังไม่ถึงขนาดกะละแมนะ
เฮ้ยตอนนั้นก็คุณมะตูมได้ไหม
ไม่รู้เลยจริงๆมะตูมนี่ผมก็ไม่รู้จักนะ
ครับ
คือผมไม่รู้จักมะตูมเลยนะผมรู้จักมะตูมเนี่ยก็เพราะว่าเนี่ยมันเป็นจะทำให้ติดโควิดเนี่ย
อ๋อ
คือเข้าใจไหมเวลาคนความดังของคนเนี่ย
ครับ
คือถ้าไม่ดังจริงเนี่ยมันก็จะอยู่ในวงการหรือว่าอยู่ในอุตสาหกรรมในอุตสาหกรรมหนึ่งใช่ไหม
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดมันดังจริงเนี่ยคนที่ไม่ได้ตามอุตสาหกรรมนั้นเนี่ยมันต้องรู้จักเช่น
อืม
สมมติว่าอ้ามอย่างเงี้ยไม่ได้เล่นละครเนี่ยคนก็รู้จักทั่ววงการเขารู้คนที่ดูโทรทัศน์เขารู้จักหมด
ใช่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 
หรือว่าหม่ำจกมกเนี่ยคุณไม่ดูตลกคุณก็ต้องรู้จัก
ครับใช่
แต่อย่างมาตูมเนี่ยเราไม่รู้จักแต่ว่าคนมารู้จักมาตูมก็มารู้จักจากโควิด
อืม อ่า
แต่ถามว่าคุณ มารู้จักจากโควิดโอเคไหมล่ะ
อืม
นะมีคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ย ถ้าจะเรื่องความดังเนี่ยนะ คือถึงดังแต่เรื่องไม่ดีนี่ดีกว่าไม่มีใครพูดถึงเลยนะ
อ่าก็ there's no such thing as bad publicity ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ไหม ก็คือเอาว่าคนพูดถึงไม่ดีดีกว่าคนไม่รู้จักเลยอะ
เออ เจอดีกว่าเงียบไปเลยแบบบางคนที่เราเห็นเนี่ยออกมาพูดอะไรให้โดนด่า หลายต่อหลายครั้งเลยที่ตั้งใจพูดออกมาให้เป็นดราม่า
ใช่ไหม ใช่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 
ใช่ไหมพอมันจะได้เป็นกระแสแล้วจะได้ไปออกงานจะได้แบบมีนักข่าวไปสัมภาษณ์มีคนจ้างงานอีเวนต์ไงเยอะนะแบบนี้ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันครับอาจารย์
ครับพอดีเวลาหมดนะฮะท่านผู้ฟังติดตามต่อได้นะฮะ
เออ เอ้า โอเค ครับ
เข้าไปที่ YouTube แล้วกดคำว่า FM 96.5 นะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับ
ครับผม ครับ
96.5 FM คลื่นความคิด และเครือข่ายวิทยุอสมททั่วประเทศ เสนอรายการ Thinking Network เจาะกลยุทธ์การตลาด สร้างเครือข่าย ต่อยอดธุรกิจ โดยธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัย และปรัชญาอรเอก
สนับสนุนโดย เติมน้ำมันบางจาก High Premium Diesel S B7 หรือ E20S Evo ทุก 600 บาท รับฟรีน้ำดื่ม 1.5 ลิตร 2 ขวด มูลค่า 30 บาท 1 มกราคมถึง 31 มีนาคม 64 ณ ปั๊มที่ร่วมรายการ และ
เพียว เครื่องกรองน้ำต้องเพียว ถ้าดื่มน้ำต้องเพียว ผ่านเครื่องกรองน้ำจากเพียว เครื่องกรองน้ำต้องเพียว
ขณะนี้เวลา 13 นาฬิกา
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุอสมท MCOT Radio Network 96.5 FM คลื่นความคิด เข้มทุกสาระ ข้นทุกความคิด ต่อไปนี้เสนอข่าวจากสำนักข่าวไทย
ขณะนี้เวลา 13 นาฬิกา ต่อไปนี้สถานีวิทยุอสมท เครือข่ายทั่วประเทศ เสนอข่าวจากสำนักข่าวไทย โดยเยมินแหวนเครือ แบงก์ชาติเตรียมสำรองธนบัตร 28,000 ล้านบาทรับตรุษจีน นายสมบูรณ์จิตเป็นธม ผู้ช่วยผู้ว่าการสายออกบัตรธนาคารธนาคารแห่งประเทศไทย หรือธปท.เปิดเผยว่า ในช่วงเทศกาลตรุษจีนเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งความต้องการใช้ธนบัตรของประชาชนอยู่ในเกณฑ์สูงกว่าปกติดังนั้นธปท.ได้พิจารณาปัจจัยทางเศรษฐกิจ รวมถึงสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งมีผลกระทบต่อการใช้จ่ายของประชาชน โดยประมาณการว่าธ